เดียวกันตอนนี้วงการสีพระเหลืองไม่ค่อยดีเนาะเนี่ยเนาะเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเนี่ยบ่อยนะอย่างว,ว่าวแหละวงการตลกเนาะสวยมักนกตลกมักได้เนี่ยกูเล่นหนอินเดียแล้วบอกกับจอแนละ้วให้ลื้อเสาน,นี้ออก เห็นหลายเกมแล้วนี่ไม่คนจังหวัดยุยาปะผมเป็นคนยุยาครับว่าละหน้าตาในโบราณเหมือนคนยุยาจำไม่ได้จ้าจำไม่ได้จ้าไได้เดี๋ยวนี้เราหอดไยรูวมาเถอะมั้งตัวสาหัวเราไม่ได้กลับก่อนเลยนะครับนะเพราะว่าถ้าอยู่ได้มาห้าทีมันจะเหม็นหน ไปยุ์อะไรอ่ะยุ์อยู่นี่อะไรนะ้องไปยุดครับเสียงยุดหนอยยของอะไรยาวันเนี้ยขอขอให้นพเหมือนรปยุ์จันทริชายาโ่้ยายนยางยางยางแล้วกล้องยังมอยู่เป็นอียีอะไร่ะใจเสิยางย หนึ่งสองสามหอมแล้วบอกให้แล้วโดนสองคนนะโดนสองคนนะโดนไปเนี erm ่ยโดนไปเนี่ยกดยางกดยี oh ่อะไรเอาไ่้ไม่ไรค่ะใกล้หน่อยยใกล้้หน่ออพรมยังกดยางใกล้ๆหน่อยอ่าวันนี้นะคะเราจะให้คุณแป้งปุ่นนะคะร้องข่ายนกคิบเหมือนท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเดาเจอเลยครับพี่น้องประชาชนใครมีคนละครึ่งก็ได้นกพกคนละฝา นได้มีความสุขการแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกแล้วแหนเนาะเมื่อไระจ,จะไปกันที่งงมากอยู่ทำไมจะเจ็บเปนปีอยู่ทำไมไล่แล้วล่ะไล่ต้องนานแล้วยังไม่เคยจะไปเลยไปแล้วไ,ไปไหมละ่ะแฉกคนเดียวแกคนเดียวนะฉันไม่รู้เรื่องจ้ะเอาบังคับให้ฉันพูดค่ะแกคนเดียวนะบอกเลยว่าฉันไม่ได้เป็นคนร้องเรียนค่ะไมาเป็น,ปนะค,นปคนอยากทำเองค่ะทุกคนเห็นขอให้พี่น้องเป็นประจานทุกคนนะในการไม่ทำรำแตนติเก่าว้าว ว้าวว้าวดีมากพอมมากเลยทีเดีบอกว่าโดนัทยังมีรู้รามู้ไม่แคนละเพลงเขาจริงมันยังไม่เคยคอมบอ่ะงานการไม่ทำแังแต่ดึกเฮ้ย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 ทำไมกูไม่เสี่ยงดีวะกูเล้นปร้องเพลงมาเพื่อจะได้เป็นแทกลุ้นแพ้มั้งอะไรอย่างเงี้ยดี